ไอ้นัดชิง เอฟ เอ คัพอะท่านผู้ชมที่แมนยูชนะแมนซิตี้ได้อะคุณจะ happy หรือไม่ happy ระบบ false nine หรืออะไรก็ตามนะ คือไอ้จริงๆวิธีการเล่น false มันไอ้ตัว false nine มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงวิธีการไง ซึ่งวิธีการในวันนั้นอ่ะที่แมนยูเล่นเจอแมนซิตี้แล้วชนะ เอฟ เอ คัพอ่ะมันแพ็คตรงกลางแน่น มันมันมันแพ็คตรงกลางกันแน่นอ่ะแล้วฟุตบอลมันออกข้าง พอดีว่ามันเข้าล็อก แล้วซิตี้เขาพลาดพอดีไอ้ลูก หนึ่งศูนย์ ที่การ์นาโชยิงอ่ะ เออมันก็เลยเกมมันอยู่ในการ control ของเรา พอยที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของวิธีการเนี่ย วิธีการน่ะสำคัญมาก ทำยังไงให้ตรงกลางมันหาความ balance หาความสมดุลได้อะ ถ้าขืนขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนะ ยังเป็นโล่งเป็นทุ่งแบบเนี้ย ผมว่าไม่รอดอยู่ดี เจอทีมไหนก็มีโอกาสโดนยิง อยู่ที่ว่าโดนกี่โมง
โอ้โฮ
เออ
พูด พูดแบบนี้นี่ มีโอกาสเปลี่ยนกุนซือนี่สูงเลยนะ ดูจาก <unintelligible>
ไม่มันผมผมว่าเอาเอาตรงๆว่าผมว่าเขารู้อะผมพูดเรื่องนี้บ่อย ว่าเทนฮากเขารู้
เออ
เขารู้แหละว่าข้อเสียกับข้อดีของแผนเขาอะมีอะไรบ้างอะผมโอ้โฮคนระดับทำงานขนาดนั้นน่ะพี่ ไอ้ผมแฟนบอลตาสีตาสายังรู้เลยยังมองออกเลยแล้วผมว่าในแชตหลายๆคนก็เห็นไม่ต่างจากผมเท่าไรหรอก
อืม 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 เขาอาจจะเป็นคนเหมือนพี่ไหม
ปัญหาอยู่ที่
ที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก โดยที่แบบว่าไม่ฟังเสียงนกเสียงกา อะไรอย่างเงี้ย มั่นใจในตัวเองสูงจนเกินไป อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
เออแบบเออแต่คือผมไม่พยายามคิดอย่างงี้นะเว้ยพี่แต่แบบ แต่ผมผมดูจากที่แบบเขาไปไปคุยกับรอยคีนก่อนเกมอะมันมีภาพใช่ไหมล่ะอ่าว่าเขาไปคุยกับรอยคีนแล้วแบบเหมือนรอยคีนให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าเขามั่นใจมากๆว่าเขาชนะลิเวอร์พูลได้
อา
ซึ่งเมื่อเรามาดูเรื่องของผลการแข่งขันเรื่องของตัวเกมวิธีการที่แม่งแพ้แบบหมดรูปอะ
อืม อืม
แพ้แบบราบคาบอะ
ครับ
มันก็อดคิดไม่ได้ว่าแบบไอ้เหี้ย <chuckles> เขาก็มั่นใจอะไอ้บอลของเขามากอะไอ้สามหนึ่งหกอะ
อืม
Super Overload อะใช่เปล่า
อืม อืม
เออพี่นัทคิดไง <chuckles>
อืม ต้องมั่นใจจริง ๆ ต้องมั่นใจ ต้องมั่น
คือ
เออเขาต้องมั่นใจอะ
คือ คือ สามหนึ่งหก อะ เอ่อ มัน มันจะดีได้ต่อเมื่อ หนึ่ง อะ แม่งเก่งมาก
ใช่ไอ้ฐาน build นะพี่
เก่งในที่นี้คือ
ไอ้ฐาน build อะ
หนึ่ง มึงต้องจ่ายระยะไกลเข้าช่องเล็ก ๆ ก็แม่น คือมึง เอาง่าย ๆ มึงต้องทำไงก็ได้ให้บอลแม่งไปถึง หก อะ แล้วหก
อืม
ข้างบนมันจะ overload ไม่ว่าจะเป็น สี่ หรือ ห้า อาร์ม คือเราจะชนะตัวผู้เล่นข้างบน ฉะนั้นอันดับแรกคือ หนึ่ง ต้องเก่งมาก มึงต้องพาบอลหนีไปได้ด้วยคนเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเป็น Frenkie de Jong ทำไมต้องเป็น Frenkie de Jong
เออ
และก็มีบางท่านบอกว่า อ่ะ เมนูสามารถเป็น Frenkie de Jong ได้ไหม เท่าที่ผมเห็นนะ คือเมนูอะแก้เพสได้ เชื่อมได้ แต่สิ่งที่เดยองทำได้ด้วยคือการคุมจังหวะ ซึ่งอันนี้เมนูยังทำไม่ได้ อ่ะ ตัด
อืม
กลับเรื่องนั้นไปดูที่แผงก่อน หนึ่งอะเก่ง ต้องเก่งมากๆ แล้วจ่ายห้ามพลาดเลย ซึ่งคำว่าจ่ายห้ามพลาดเลย แค่นี้ก็เสี่ยงมากพอแล้ว แล้วต่อไปคือว่า มึงมั่นใจเหรอว่าไอ้หกข้างบนที่หลุดเข้าไปเนี่ย มึงจะไม่เสียบอลกลับมาให้เขา อันนี้กูถามตรงๆนะ คือดู มึงเข้าใจป่ะอาร์ม คือมึงเข้าไปถึงวินาทีสุดท้าย
อา นึกภาพออก
สมมติบอลแม่งจากหนึ่งอะไปถึงหก ใครก็ได้สักคนที่อยู่ในหก มึงหยุดภาพไว้แล้วมึงจะเห็นว่า โห จังหวะนี้เราได้เปรียบทางแท็กติกมากเลยครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่งเหลือ
อืมแต่มันเออใช่ ผมผมเข้าใจ
ฝั่งตรงข้ามแม่งเหลือห้าคน เรามีหกคน แต่มึงลองนึกภาพนะ สมมุติ อ่ะ เป็น เป็น แรช กับ ใครอ่ะ อ่า เป็น อ่าแรชกับ
และกาโน่ไหม?
แรช กับบรูโน่อ่ะ
อาสอง
มึงจ่ายบอลผิดมึง
คนนี้มันชอบส่งให้กันอยู่แล้ว
มึง มึงถลำผิดจังหวะเดียว มึงเจอตัด ไอ้หก มึงถลำไปข้างบนหมดแล้ว หนึ่ง แม่งก็เจอทุ่งนา ถูกป่ะ
เออ
เหลือ เหลือกลับไปเจอสาม นี่ไงคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่มีกลาง เพราะว่า โอเค คุณ คุณเดิมพันที่จะ เฮ้ย ไป ไปโหลดด้านบน คุณคิดว่าถ้าสมมติบอลมันไป มันคือทฤษฎีคุณไงว่า ถ้าบอลไปถึงข้างบน คุณสามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ คุณสามารถที่จะมีตัวผู้เล่นที่เหนือคู่ต่อสู้
ตัวเยอะกว่า
ทำไมเทนฮาก ทำไมเทนฮากถึงใช้แผนเนี้ย แล้วมันประสบความสำเร็จที่อาแจกเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเดยอง ไม่ว่าจะเป็นเอสซัน อัลวาเรสเนี่ย คือมึงเก่งที่สุดในลีกเว้ย โดยเฉพาะตอนเป็นเดยองอ่ะ มันเหนือกว่าเขา มันเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นในลีกดัชเท่าไหร่ สองคือ สองคือว่า ด้วยความที่คุณเก่งกว่า คุณสามารถใช้แค่ตัวเดียวของคุณเนี่ย บลัฟผู้เล่นทั้งลีกได้ ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวผู้เล่นของอาแจกแต่ละคนเวลาเชื่อมข้างบน ทำพื้นที่สุดท้าย ว่านำตรงคือมัน ในมาตรฐานลีกดัชอะ อ่ะมันแล้วด้วยความที่มันด้วย
อามาตรฐานลีกด้วยอาใช่ๆเออ
ด้วยความที่มันเป็นอาแจกอะ มึงมีความตัวใหญ่ว่ากู กูคืออาแจก มัน มันก็มีความมั่นใจในการทำประตูมากกว่าแมนยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยด้วยคุณภาพผู้เล่น มันก็เลยทำได้ไง มันก็เลยเล่นได้ แต่ทีนี้ถามว่าคุณมา สามหนึ่ง คือเข้าใจทฤษฎีที่เทนฮากพยายามจะทำนะ แต่ว่าเอาง่ายๆว่า หนึ่ง คุณเลี้ยงบอลไปสเต็ปเดียวอะอาร์ม มึงก็โดนบี้แล้ว
อืม
ซึ่งในลีกดัชอะมันไม่มีทีมไหน มึงคิดว่า Go Ahead Eagle Heracles Almelo เอ ดี โอ Den Haag อย่างเงี้ย มึงจะกล้ามาบี้ไหม ขนาดนั้นไหม บี้ใส่เฟรงกี้เดยอง เอดสัน อัลวาเรส มันไม่มี มัน มันไม่มีใครทำอะ แต่พรีเมียร์ลีกคือ มึงจับบอลทีเดียว มึงก็โดนแย่งแล้ว
มันเข้าถึงตัวแล้ว มันเข้าถึงตัวแล้ว
เออ หรือมึง หรือมึงจับบอลได้ มึงมองไปข้างหน้า มึงจะหาตัวจ่าย สองตัว mark แล้วจ้า ไอตัวที่รับบอล โดน mark หมดแล้วจ้า มึงโดนหมดแล้ว คือมึงขยับไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกคือเกมโต้กลับพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันไวกว่าดัชมาก บอลดัชอะ โอเค มึงโหลดได้ไง เพราะอะไร เพราะสมมติเขาตัดบอลได้ มึงโยนข้ามไปมีกองหน้าตัวใหญ่อยู่ตัวเดียว แล้วมันก็โดนใคร โดนลิซันโดมาร์ติเนส โดนยูเลียนทิมเบอร์สมัยก่อนนะ โดนกองหลัง กองหลังก็เก็บกินหมดดิอาร์ม เพราะอะไร
อืม
เพราะข้างบนเขาใช้ตัวเดียว เข้าใจป่ะ มึงวางยาวไปเสร็จอะกองหลังก็เก็บกินดิ จบ ทำอะไรไม่ได้ ถูกป่ะ ของเราดิ โดนตัดปุ๊บ โอ้โห แม่งมา สาม สี่ ห้า คน อ่ะ ไม่ต้องนึก ไม่ต้องนึกลิเวอร์พูลนะ มึงเอาพาเลซก่อน เอเบเรชี่ เอเช่ ใครอีกอะ เอ่อ ตัวโน้นตัวนี้ ตัวริมส้มริมเส้น แม่งมาเป็น สี่ห้า คน
อืม
จะเหลืออะไรวะ
อืม
ใช่ป่ะ